เย่เย่เย่สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องต้องพัทนีย์นะครับ เอาละครับ วันนี้นะครับ หลังจากจบเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ เสมอกับเชลซีไปได้แน่นอนวันนี้เรามาหลังเกมกันหน่อยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมหนึ่งที่แมนยูไนเต็ดนะครับ เล่นได้ไม่ดีเลย แต่สุดท้ายสามารถเก็บแต้มได้แบบหวุดหวิดอีกแล้วนะครับ จากการช่วยของของสอง key man สำคัญนะครับ นั่นก็คือทางด้านของหลวงพ่อเดนะครับ ดาบิดเดเกีย และก็พี่เจดโดคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ คนหนึ่งช่วยเซฟ คนหนึ่งช่วยยิงครับ พูดถึงมาวิเคราะห์เกมนี้กันหน่อยนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆ จากการจัดสิบเอ็ดตัวจริงตอนแรกของราฟ รังนิกเนี่ย ผมว่าก็นี่คือชุดที่ดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนเกมนี้เนี่ยแน่นอนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยขาดตัวหลักหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านพอล ป็อกบา แฮร์รี่แม็กควายนะครับ ก็มีอาการบาดเจ็บทั้งหมดรวมถึงทางด้านของเจดอนแซนโชแล้วก็ทางด้านของลุคชอรวมถึงเฟร็ดด้วยนะครับ ดังนั้นรูปนี้ที่จัดออกมาเนี่ยในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เนี่ยผมว่า น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ เอาไม่ต้องไปพูดถึงเชลซีนะครับ เอาตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนนะครับ ในระบบนี้เนี่ยแน่นอนผู้รักษาประตูเป็นเดวิด ดี เค อาร์ แนวรับเนี่ยใช้ทางด้านของเดียโกดาโลนะครับ คู่เซนเตอร์เป็นวารานกับลินเดเลิฟแบบไฟบังคับ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ แบ็กซ้ายอเล็กซ์เตเลสครับ ส่วนด้านกลางครับ ตอนแรกหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันยังไงครับ มาติดยืนคู่สกอตแม็กโทมิเนก็แน่นอนครับคนหนึ่งช้า คนหนึ่งบู๊นะครับ ก็ต้องลงแบบนี้ไปก่อน ส่วน สาม ตัวรุกครับ วันนี้ก็เป็นหน้าที่ของอันโทนีอีลันกานะครับ รวมถึงทางด้านของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ แล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสหน้าเป้าแน่นอนครับ ตัวความหวังอย่างคริสเตียโนโรนัลโด ต้องบอกว่ารูปเกมนะครับ เป็นเกมที่เชลซีครองเกมได้หมดนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ถ้าแฟนแมนยูดูเนี่ยอึดอัดแน่นอนนะครับ ถ้าไล่ไปทีละแดนเนี่ยต้องบอกว่าถ้าผู้รักษาประตูวันนี้เนี่ยถือว่าไม่มีปัญหานะครับสำหรับทางด้านของดาบิดเดคีอาเพราะว่าเกมนี้เนี่ยพี่แกโชว์ไปถึง ห้า เซฟเต็มๆนะครับ ซึ่งใครได้ดูคลิปผมก่อนอันนี้ที่ผมตัดไฮไลท์มาเนี่ยก็ต้องบอกว่าแกเซฟสุดๆจริงๆนะครับ ซึ่งถ้าไล่มาอีกครับในแผงหลังนะครับ วันนี้เนี่ยถ้าไล่ทีละแผงต้องบอกว่าแผงหลังในเกมกับเชลซีคืนนี้ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาค่อนข้างจะเยอะนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาค่อนข้างจะลอยนะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์เนี่ยเหมือนจะอาจจูนกันไม่ค่อยติด มีช่องว่างให้เชลซีมาเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดจากด้านข้างหรือว่าการแทงบอลแนวลึกนะครับ วันนี้เป็นปัญหาที่แมนยูเกิดขึ้นนะครับ แน่นอนครับแผงรับมันไม่ใช่แมตช์แรกที่เกิดขึ้นนะครับ หลายคนก่อนหน้านี้ไปบอกว่าตัวสร้างคอนเทนต์อย่างแฮร์รี่แม็กควายครับเป็นตัวที่ทำให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยแผงหลังไม่แน่นอน แต่ผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ เกมนี้เนี่ยแมนยูไนเต็ดแสดงเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับพวกเขาเนี่ยไม่สามารถปิดเกมแดนกลางหรือการเปิดเกมของคู่ต่อสู้จากแดนกลางได้อีกแล้วนะครับ นี่เป็นปัญหาหลักที่ทำให้แนวรับวันนี้ค่อนข้างจะระส่ำระสาย ก็ฟอร์มโดยรวมครับของ back four เนี่ยผมถือว่าไม่ดีเลยนะครับ มีวารานครับในบางจังหวะที่เข้าไปบล็อกไปบังได้บ้าง แต่สุดท้ายไม่สามารถ control สถานการณ์ในการเป็นผู้นำแผงหลังแมนยูไนเต็ดได้นะครับ ขยับมาที่แดนกลางครับแน่นอนครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับคู่กลางอย่างมาติช มาติชค่อนข้างจะช้า พยายามจะเล่นให้ชัวร์นะครับ แต่ว่าแน่นอนครับคู่ของเขาคือสกอตต์แม็กโทมิเน่เล่นเร็วเข้าเร็วแต่ไม่ชัวร์ก็เป็นปัญหานะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อเชลซีเนี่ยบุกโถมเข้ามาในตำแหน่งตรงกลางเนี่ยเมสันเมาท์จี้เข้ามาจอร์จินโญ่แทงบอลเข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยจะถามว่าเป็นตัวรับไหมก็พูดอีกทีก็ไม่ใช่นะครับ มาติชเนี่ยเลยจุด peak ที่ดีที่สุดของเขาไปแล้วในการเล่นเกมรับนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหมือนเป็นมิดฟิลด์ตัว holding football และการออกบอลแค่นั้นเองนะครับ ไม่สามารถมาวิ่งไล่เตะอะไรได้มากมาย เกมนี้ก็เป็นอีกเกมที่แสดงให้เห็นนะครับ ส่วนสกอตต์แม็กโทมิเน่ครับขยันจริงไล่จริงนะครับ แต่บางครั้งวันนี้ยังเห็นจังหวะที่เขาเล่นยากอยู่ ดังนั้นครับวันนี้แผงกลางแมนยูเนี่ยก็ยังเรียกว่าได้ทรงๆไม่ผ่านอยู่ดีนะครับ ส่วนทางด้านของเกมรุกครับ วันนี้ที่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าผิดหวังนะครับ ต้องเป็นของทางด้านมาคัสแรชฟอร์ดเลยครับ หลายๆจังหวะมีโอกาสได้ทำมีหลายๆจังหวะได้จบ ก็ไม่สามารถจะจบได้นะครับ บางจังหวะตัดเข้ามาคิดที่จะลังเล จะไม่ทำจะไม่ส่งจะไม่ยิง สุดท้ายเสียโอกาสครับ โดนเชลซีตัดไปได้นะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ทางด้านของแรชฟอร์ดน่าจะโดนกระแสโจมตีเยอะเหมือนกันนะครับจากแฟนบอลนะครับ รวมถึงจากผู้สันทัดกรณีหลายๆคนก็คงจะมองคล้ายๆกันนะครับ แต่คนที่วันนี้โดดเด่นนะครับ ผมมองว่าเอนโทนีเอลังกาครับ ถือว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็เรียกว่าสามารถนะครับที่จะทะลุแนวรับของเชลซีได้เป็นครั้งคราว มีโอกาสสร้างสรรค์โอกาสให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียกฟาวล์ได้เช่นกันนะครับ ก็ถือว่าคนนี้เนี่ยวันนี้อีลังกานะครับอยู่ในมาตรฐานที่ถือว่าใช้ได้นะครับ ในขณะที่ทางด้านของบรูโน่ แฟร์นันเดสครับเกมนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เขาค่อนข้าง รับบทบาทกัปตันทีมด้วย แล้วก็ดูค่อนข้างจะยังเกรงๆอยู่นะครับ ไม่รู้เหตุผลกลใดเหมือนกัน บางจังหวะก็ยังมีคิดนาน บางจังหวะจ่ายบอลเสียอยู่บ้าง ซึ่งการจ่ายบอลเสียเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าด้วยตำแหน่งของบรูโน่นะครับเขาเองเนี่ยต้องเป็นคนที่ create บอลนะครับเพื่อให้บอลมันออกไปข้างหน้า ดังนั้นเนี่ยการเสียฟุตบอลเนี่ยหรือว่าการเสียบอลกลางทางเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับ ดังนั้นสถิติของบรูโน่ในการจ่ายบอลมันก็อาจจะมีแบบหลวมๆหรือว่าอาจจะมีแบบบางจังหวะที่ค่อนข้างจะเปอร์เซ็นต์น้อยลงไปเหมือนกันนะครับอ่ะไปว่าที่คริสเตียโนโรนัลโดกันบ้างนะครับคริสเตียโนโรนัลโดวันนี้นะครับยังคงมีความพยายามในการทำประตูอย่างต่อเนื่องนะครับในหลายจังหวะครับในครึ่งแรกมีโอกาสที่กระโดดจะตีลังกาจักรยานอากาศนะครับพยายามจะยิงให้ได้ ก็ถือว่าเป็นความพยายามของเขานะครับแล้วก็หลายๆจังหวะพยายามบีบนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยหลังจากที่โดนประตูขึ้นนำในนาทีที่ หกสิบ นะครับจากมาร์กอสอลองโซที่ยิงกันสุดสวยนะครับคายเวิร์ดมงสะบัดไปเสาสองและแกก็ยิงตูมเข้าไปนะฮะเกมนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่แมนยูไนเต็ดตอนแรกผมคิดว่ากลับมาไม่ได้แล้วนะสุดท้าย สอง นาทีตัดมาครับมาติชยังคงมีคลาสอ่ะอย่างที่ผมบอกไปไม่ว่าจากการเดินเกม การเล่นเกมรับเขาอาจจะไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนนะครับแต่จังหวะแบบนี้เขายังมีชั้นเชิงในการให้บอลนะครับยกข้ามแนวรับกองหลังเชลซีแล้วโรนัลโดจับหนึ่งทีแล้วยิงแสกหน้าเอเดอาร์เมนดี้เข้าไปนะครับก็ถือว่านี่โรนัลโดครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ยิงได้นะครับและซึ่งนั่นเป็นประตูที่ ยี่สิบสาม นะครับรวมทุกรายการในซีซั่นนี้แล้วของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับดังนั้นก็ เกมนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปครับผมว่าภาพรวมไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับโอกาสครองบอลเชื่อไหมครับคุณผู้ชมครับเขามีโอกาสครองบอลแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกมนี้เป็นเชลซีที่ครองเกมตั้งแต่ครึ่งแรกเชื่อไหมครับเชลซีครึ่งแรกมีโอกาสยิงถึง สิบเอ็ด ครั้งแมนยูไนเต็ดมีเพียงแค่ สาม ครั้งเท่านั้นเองนะครับส่วนครึ่งหลังแมนยูไนเต็ดก็มีโอกาสยิงไปแค่ สาม ครั้งยิงเข้ากรอบ สอง ครั้งไม่เป็นเพียงแค่ หนึ่ง ประตูเชลซีเนี่ยมีโอกาสยิงถึง สิบ เกมนี้ผมมองว่าถ้าเกิดเชลซีคมกว่านี้นะครับแมนยูไนเต็ดแพ้ในเกมแน่นอนครับแต่ก็ตามถ้าพูดถึงสถานการณ์นะครับการเก็บ หนึ่ง แต้มวันนี้เนี่ยถ้าใครพูดถึงสถานการณ์การจะไปลุ้นอันดับ สี่ หรือ top สี่ เนี่ยผมว่ายากมากๆเลยนะครับแข่งมากกว่าสเปอร์แข่งมากกว่าอาร์เซนอลแต้มตาม สามถึงสี่ แต้มแบบนี้ผมว่าค่อนข้างจะยากแล้วสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับถ้าเห็นเหมือนกันสามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือว่าจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กับผมก็ได้นะครับนี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมหลังจากเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านพบกับเชลซีและก็เก็บได้เพียงแค่หนึ่งแต้มนะครับแบบน่าเหลือเชื่อครับ